งชวีขอแค่เท่าที่มีแค่มาซบมานั่งตรงนี้เคียงข้างกัน ก็พอ
มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ
แต่เธอรู้ไหม เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะ
ผู้ใด
ได้
หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่
ไม่เคยเปลี
ยน่
ยน
ตื่นเช้ากว่าวันไหน สดใสกว่าทุกวัน ต้นไม้และลำธารก็ยังดูสดใสไม่สู้เธอ ช่วยยิ้มไปหนึ่งที ยิ้มให้โลกนี้ที่กำเนิดเกิดเป็นเธอขึ้นมาให้ฉันได้เจอวันเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนแต่เธอยังเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่ในใจ ฉันไง และเธอไม่ต้องทำทรงและสาย ว่าการเวลาจะทำให้ใจของฉันเปลี่ยนผันยังไงก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในนั้น หัวใจ ให้เธออยู่ได้คนเดียวเท่านั้นและฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ
มา ครับสวัสดีทุก คนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเฮียทิวอีกเช่นเคย
ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่
เฮียทิวพาปั่นสล็อต
ยน You make me smile.
เว็บไหนแตกก็ว่าแตกเว็บไหนไม่แตกก็ว่าไม่แตก โอเค วันนี้นำเงินมาแค่ 50,000แต่เฮียแทงบอลไว้เงินมันเลยเด้งเข้าเป็น 115,000 บาท เฮียเล่นบอลไว้มันเลยเข้า โอเค มาเราจะแทงเว้ยไม่ใช่ เราจะมาหมุนกันเลย โอเคไป วันนี้เฮียตั้งเป้าไว้ขอได้สัก30,000 30,000พอเราอย่าไปเล่นเยอะ เล่นพอประมาณรู้ประมาณ เราอย่าไปเล่นจนแบบโอ้ หวังเอาเงินล้านมันไม่ใช่ ผมไม่ใช่หวังเล่นเอาจน โอ้โหหวังเล่น เป็นเอาเป็นเอาตายอันนี้มันไม่ใช่ เล่นพอประมาณเล่นพอรู้ได้พอรู้เสีย ใครที่มันเล่นอะเฮียก็จะแนะนำอย่างนี้ตลอด เว็บไหนดีเฮียก็ว่าดีเว็บไหนไม่ดีเฮียก็ว่าไม่ดีอ่ะ ไป เฮียไลฟ์อีกครึ่งชั่วโมงนะครับเฮียไลฟ์อีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเฮียจะลงแล้ว มา ลุยต่อ เริ่มไปที่เบส50กันเลย หมุน ทิ้งไปก่อน30ทีไป
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
ไม่อยากให้คุณเป็นแฟน ไม่อยากให้คุณมีใคร
คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยาก
ไปลุยต่อ
มีแต่ผมที่ไว้ใจได้
หมุนฟรีทิ้ง30 ที
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
ไป ไม่อยากให้คุณมีใคร
อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
ได้ไหม
ถ้าครับ ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณน่ะน่ารัก
ไม่รู้ว่าคุณคืออะไรแต่คุณน่ารัก
ไม่รู้ว่าคุณนั้นเป็นใครแต่ผมมาชอบครับ
มา
จะให้ผมบุกน้ำลุยไฟผมตอบว่าได้ครับ
เฮียจะรุ่งหรือเฮียจะร่วง
แบบว่าไม่เที่ยงสักคำเล
เฮียตั้งงบไว้เล่นสัก 30,000 พอ
ยอย่ายิ้ม
เฮียจะถอนออกทีเดียว
เดี๋ยวผมตาย
เฮียแทงบอลได้
ถ้าคุณยิ้ม
มาลุยต่อ
ผมละลายถ้าคุณยิ้ม และใครตาย
บับ
ขอเป็นผม
เต็มหน้ากระดาน มาสวยลูกพ่อ
จะได้ไหม ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
สวยนะสวยนะ ถือว่าเดินดีนะเดินดี
คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยาก
ต่อทีมา
มีแต่ผมที่ไว้ใจได้
สวย
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
เดินดีนะเดินดี สวย ถือว่ายังสวยนะค็อกเทลนะค็อกเทล บัฟ จัดไป ค็อกเทล10หมุน ไป ลุ้นกันมันจะได้หรือจะเสีย หนึ่งทีผ่านไป2ทีมา ทีที่2ก็ปึ๊บไปดิปึ้ม มา โดนช็อตนี้ เฮียบอกเลยมีหูดับ มีหูดับ โอ้โห 2,000ครับ คนดู 2,000นะ เพื่อนๆพี่ๆเออเฮอ เบิบ เอสวย มาดีมาดีมาดีค็อกเทลมาดีนะเวลานี้ค็อกเทลมาดีนะ5 ทุ่มอ่ะ ถือว่าดีนะถือว่าดี ไป ค็อกเทลเดินดีนะเวลานี้อยากแนะนำเลยมา ปุ๊บ โอ้โห โอ้โห เจ้าจอร์จ โอ้โหเฮียไม่อยากจะพาก ดอกเดียว 5,900 ครับคุณดู โอ้โห ค็อกเทลมาดีบอกเลยแนะนำเลยแนะนำเลยค็อกเทลเวลานี้5 ทุ่ม5 ทุ่มเป็นต้นไปไม่เล่นค็อกเทลครับ เฮียแนะนำเลยค็อกเทลมาจัดเลย สวัสดีคนดู8คนด้วยนะครับสวัสดีครับที่เข้ามาฝากคนละไลค์คนละแชร์หน่อยเป็นกำลังใจให้เฮีย ช็อตเดียวช็อตเดียว 8,900มา สวัสดีคนดู9คนด้วยนะครับสวัสดีครับ ไลฟ์อีกแค่ครึ่งชั่วโมงก็จะลงแล้วนะครับ
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำให้ใจผม
ค็อกเทลมาดีนะค่ำคืนอะไรเนี้ย ได้แล้วโลภหน่อยไปจัดไป 7,500ได้มา5ตัว12หมุนจัดไป ได้รอบนี้เฮียแจกเลยไหมแจกเลยครับแจกเลย ได้รอบนี้เฮียแจกเลยครับ ปึ๊บมาหน้ามืดไปหนึ่งทีบึ้ม สุดยอดครับ900ครับ เฮียบอกเลยถ้าเข้าชุดเมื่อกี้นะเคลียร์ บับ สวยนะเดินสวยเดินสวย เต็มหน้ากระดานหนึ่งที ปึ๊บโอ้โห อีก4หมุนเฮียขอปังๆเลย สวยยังดียังดีมาอีกหน่อยนึงโอ้โห บึ๊บ10เต็มหน้ากระดานมาแล้ว บึ้มโอ้โห 180 10K สวยเดินดีเดินดีอยู่เดินดีอยู่นะ มาอยู่มาอยู่โอ้โห
ทำใจมันหวั่นมันไหว พองี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอด
ขึ้นเบสปั๊บเสียทันทีเลยครับ
ในใจก็อยากจะรู้ว่าได้จะบูเดสกา
ไป 15,000
ทดลองใช้บริการก่อนได้แล้วคอยมา
ไปเริ่ม
ว่ากันไม่อยากมานั่งคิดถึง
เริ่ม
เธอทั้งวัน
10 มา
คิดถึงเธออยู่อย่างเหงา
10 มา
ไม่ดีซะเลย
บับ มาละ
โรนี่พเนจรพบสาวสวยในชุดคิโมโนะด้วยเกียรติของซามูไรฉันไม่เคยคิดโกหกที่คิดว่าฉันโป๊ปด
มาละ มาละ
เธอได้บอกว่าเธอนั้นงามกว่าใครในปัตภี
มาละ 2,000 ปึ้ม
นี้ ต้องขออภัยที่พยายามจะตีสีมัน
บึ้ม ดอกนี้ครับคนดูปึ๊บ
in my city
ปึ๊บ
Just hop in my Mercedes เธอน่ะสวยมันก็เจสซี่
เฮียบอกเลยโคตรปัง
เธอไป get dressed
โอ้โห
Say yes เห็นหน้าเธอ
ดอกเดียว 20,000 ครับสวัสดีคนดู 17 คนด้วยนะครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็วจะลงไลฟ์แล้วเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเน็ตกลางเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค็อกเทลมาดีนะค่ำคืนนะบอกเลยปัง ปังไม่ไหว ปังไม่ไหวเลยปุ๊บ ค็อกเทลเขาสุดจริง ปึ๊บ เอ้า เอ้าอีกเจอไหมปุ๊บ ปึ๊บนี่โอ้โหไอ้เวน บึ้ม มาอีก2ตัวลูกพ่อ รู้ดีนะเองเนี่ย แบบ บึ๊บ บึ๊บบึ๊บเดี๋ยว บึ๊บ แค่นี้ก็พอแล้วเอาอะไรเยอะ โอ้ เห็นไหม แค่นี้ก็พอแล้วเอาอะไรเยอะแยะ จะไป 30,000 ได้แล้วต้องซัดยาวๆครับได้แล้วต้องซัดยาวๆ เราได้แล้วเราต้องซัดยาวๆ
เธอชอบเพลงที่ฉัน
100,000ได้เห็นแน่ครับ 100,000ได้เห็นแน
ได้ใส่ ไว้ เธอชอบ่โทรคุยจนฉันหลับไป เธอชอบวิวในตอนเย็นๆริมทะเลและพระอาทิตย์ก็ลับไป
มาอีกแล้วครับคนดู
Girl you know what I'm saying
มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เธอชอบถามว่าฉันสบายดีไหม เธอชอบยิ้มตอนอยู่บนมอเตอร์ไซ
ยอดดอกเดียว 12,000พี่น้องเอ้ย
ค์
เอาเรื่องกระเบื้องร้าว
เธอชอบร้องไห้เวลาคิดถึงกัน ห่างกันแป๊บเดียวเหมือนไม่เจอกันหลายวัน
บึ๊บ
เธอไม่ชอบไปทักวนๆเธอไม่ชอบไปพูด
บึ๊บ เฮ้ย10 ต้องมาแล้วนะ โอ้โห
วนๆเธอไม่ชอบเวลาที่ฉันมองใครแต่บางที่เธอก็ลืมง่ายโกรธฉันแต่เธอก็ลืมได้
บึ๊บ เต็มหน้ากระดานอีก 1 ชุด มาอีก 10,000ครับ
Baby baby เลยติดอยู่ตรงนี้
มาอีก 10,000 แล้ว
เลยติดแต่เธอคนนี้และเสพติดแต่ความรักที่มี
สุดยอดครับ
เลยติดอยู่ตรงนี้
อีก10 กว่านาทีเฮียจะลงไลฟ์แล้วนะ
เลยติดแต่เธอคนนี้ ต้องการแค่กลิ่นของเธอ
เล่นได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับ
ที่ทำให้เพ้อถึงเธอเลยติดอยู่ตรงนี้เลยติดแต่เธอคนนี้และเสพติ
บึ๊บ
ความรักของเธอที่แสนดีเลยติดอยู่ตรงนี้
โอ้โห รอบนี้ขาดทุนว่ะ
ติดแต่เธอคนนี้
โอ้ โหซื้อไป30,000ได้ 22,000 อ่ะโอ้โห
You're my happiness oh baby
ไม่ไหวเลยอ่ะ
Oh.
สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย กาญจนาแจกยังครับโอ้
เธอทำให้การเวลาดูไม่มีความหมายทำให้เพื่อนนั้นคิดว่าฉันนั้นกลายเป็น
ยังเลยครับยังเลยรอคนดูถึง5 คนก่อนครับเดี๋ยวแจกทันทีเลยครับคนดูถึง5 คน
คนที่สูญหาย
ให้ทุนคนละ300 ไปเล่นกันดู
เธอทำให้ฉันต้องคิดถึงเธออาการไม่ค่อยดีต้อง
แต่คนดูไม่ถึงก็ลองเล่นดูเองได้
ลงยังละมา
เว็บปังจริงเฮียแนะนำ
เธอไม่ชอบให้ทักว่าอ้วนเธอไม่ชอบให้พูดห้วนๆเธอไม่ชอบเวลาที่ฉันมองไป
เฮียเล่นมาหลายเว็บก็เพิ่งเจอเว็บนี้แหละ ยุทธใหม่แตกง่าย
บางที่เธอก็ลืมง่ายแต่ฉันแต่เธอก็ลืมได้
ยุทธใหม่แตกง่ายนะ เฮียแนะนำเลยเบส1 ถึง 5แตกง่าย
Baby baby เลยติดอยู่ตรงนี้เลยติดแต่เธอคนนี้
คอสเพลย์ตอนนี้กำลังมาด้วย แล้วเว็บนี้กำลังมีโปร
และเสพติดแต่ความรักที่มี
ฝากร้อยรับ 50
เลยติดอยู่ตรงนี้
ฝากร้อยรับ 50 นะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมถามแอดมินได้เลยครับ
เลยติดแต่เธอคนนี้ ต้องการแค่กลิ่นของเธอ
แอดมินบริการ 24 ชั่วโมง
ที่ทำให้เพ้อถึงเธอเลยติดอยู่ตรงนี้เลยติดแต่เธอคนนี้
เฮียก็เล่นอย่างเดียวเฮียไม่รู้ข้อมูลลึกๆหรอก
และเสพติดแต่ความรักของเธอที่แสนดีเลยติดอยู่ตรงนี้
อยากรู้อะไร ถามแอดมินได้เลยครับ
ติดแต่เธอคนนี้
แจกยังไง
You're my happiness oh baby
เฮียจะแจกคนดู5คนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เฮีย คนละ300แต่ตอนนี้คน ไม่ค่อยมาแล้ววันนี้เฮียไลฟ์ดึกเกิน ถ้าคนดูถึง5คนเฮียแจกเลยวันนี้ สนใจลิงก์ด้านบน ลิงก์ด้านบนลองดูได้ยุทธใหม่แตกเลยเฮียบอกแค่นี้
เลยติดอยู่ตรงนี้ ติดแต่เธอคนนี้ เสพติดแต่ความรักที่มี
เฮียขอปรับ ยุทธขอปรับเวทลดลงหน่อยนะ
เลยติดอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเมียตีหัวแตกอีกรักเงินเมียมา50,000 แทงบอลเข้า
เลยติดแต่เธอคนนี้ ต้องการแค่กลิ่นของเธอ
เอามาปั่นสล็อตต่อ
ที่ทำให้เพ้อถึงเธอเลยติดอยู่ตรงนี้เลยติดแต่เธอคนนี้
ไปต่อ ลุย จัดไป
และเสพติดแต่ความรักของเธอที่แสนดีเลยติดอยู่ตรงนี้
3,700 บึบ สวยครับ
ติดแต่เธอคนนี้
โอ้โหเต็มกับหน้าจอไปเลย
You're my happiness oh baby
เฮียบอกเลยโคตรปัง 14หมุน โอ้โห
Oh,
เฮียเราเพิ่งเคยพบเคยเจอปึ๊บมาอีกปึ๊บเต็มหน้ากระดาน
oh.
เฮียบอกเว็บนี้ปังจริง คนที่สนใจลิงก์ด้านบนเลย อยากรู้อะไรเพิ่มเติมถามแอดมินได้นะ ฝากร้อยรับ50ครับโปร บึ๊บ บึ๊บสวย สวยนะสวยสวย
ยังทรมาน
เบิบ มา
กับ
เบิบมาเฮ้อ
การที่ลืมเธอไม่ไหว
เบิบอีกทีนึงอย่าไปเขิน
เจ็บช้ำเจียนตาย
อย่าไปเขินมัน
ก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉัน
อย่าไปเขินมัน
ไง กอดที่เธอฝัน
ไปเรื่อยๆลูกพ่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสวย
คงดีกว่าที่กอดฉันไม่อยากจะ
โอเคได้มา1,900ก็เอา
ร้องไห้ มากกว่านั้น
เงินเหมือนกัน
แค่หยุดน้ำตาแทบไม่ไหว
ได้มา1,900ก็เอาไปเถอะ ดีกว่าเสีย สนใจเกมไหนขอมาได้นะ เฮียจัดให้ได้ ถ้าเล่นแล้วได้ตังค์เฮียจัดให้ยาว เฮียขอไป เดี๋ยวเล่น
โอเค
มา
Yeah.
ไลฟ์แรกเฮียเสียอันนี้ไปรู้ละ
สติฉันลอยจนยืนไม่ตรง
เฮียจะจัดอะไร
ข้าวสักมื้อยังกลืนไม่ลง มีแต่คราบเหล้าที่เปื้อนที่ปากเพราะเรื่องที่ผ่านยังลืมไม่ลงถนนเส้นเดิมที่เปลี่ยนแปลง และรวมถึงคนที่เปลี่ยนไป วันนี้ฉันขับผ่านมันคนเดียวและบางที่มันอาจเสี่ยงไป เพราะใจฉันมักจะเต้นเวลาที่ขับผ่าน
ที่ขับผ่าน
น้ำตามักไหลมาเองบางทีต้องเกรงจนกัดปาก
กับป่า
ดูไหมมันทรมานที่ฉันต้องยิ้มและจัดฉากเพื่อบอกคนอื่นว่าลืมเธอได้บอกคนอื่นไปว่าเราสองคนนั้นตัดขาดและภาวนาให้เธอเข้มแข็ง
ให้เธอเข้มแข็ง
และใครจะรู้ว่าใจฉันกดดัน
และใครจะรู้ใจจะกดดัน
ขอโทษที่ฉันนั้นเคยมีเล่ห์แหลม เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ความรักเราทั้งสองต้องจบกัน มันคงไม่แปลกที่จะจัดไล่ผมไปเพราะว่าการไม่นึกถึงมันคงจะได้ผลไวเพราะเอาใดที่จะเกิดสักวันหนึ่งก็ต้องเกิดแต่ช่างเถอะผมไม่ค่อยอยากมาเครียดหรือว่าอยากมาสนใครและกันรสชาติชีวิตบางทีมันก็ขมไปอย่าลืมบอกกับตัวเองคนดีๆมีถมไป และคำสุดท้ายยินดีด้วยนะเรื่องผมได้เลยไม่จำเป็นต้อง
ยัง
ยัง
หัวใจ
ทรมา
ทร
Yeah.
น
มาน
กับ
กับ
การที่
การที่
ลืมเธอไม่ไหว
ลืม ไว้
เจ็บช้ำเจียนตาย
ฉัน ตาย
ก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉัน
บอกทางเธอไม่ใช่ฉัน
ไง
ไง
กอดที่เธอฝัน
ไปลองเอาแปะแบบนี้บ้าง
คงดีกว่าที่กอดฉันไม่อยากจะ
คนไม่ค่อยเล่นแต่ผมจะเล่นให้ดู อาแปะ
ร้องไห้มากกว่านั้น
อาแปะสูตรใหม่
แค่หยุดน้ำตาแทบไม่ไหว
ไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านั้นอวยพรให้เธอเจอคนที่ดีที่ให้ได้มากกว่าฉันไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านี้
เล่น 120ไป เธอมากกว่าฉันไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านี้
ดีที่สุดแล้วเธอสำหรับคนบ้าอย่างฉัน
บ้าอย่างฉันมองเพียงนาฬิกามา
แค่มองนาฬิกา
สวยครับ16 บาท
เราจะเจอกันในอีกไม่ช้า
เบิบ มาขอเฮียขอหมุนอีก80ทีเฮียจะลงไลน์แล้วนะบับมา
ตอนนี้เธอคงถึงคราวเครื่องฉันอธิษฐานกับดาวเดือนฉันอวยพรให้เธอเจอจรัสและเปล่งประกายเหมือนดาวเรืองสถานที่ต่างๆที่เราเยือนเจ้าหญิงพบรักกับชาวเมืองเราใช้เวลากันเพียงไม่นานจนพบเรื่องราวที่เราเอื้อมสมเพชตัวเองที่ต้องขอความรักจากใครครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นที่ประทับเป็นคนที่รับฝากใจแต่ว่าใครมันจะไปคิดวันหนึ่งเธอจะพัดจากไปเพราะเธอเป็นผู้หญิงแค่เพียงคนเดียวที่ฉันเคยรักกว่าใครฉันรู้ว่าเธอสบายใจมาก
บึ๊บ บึ๊บ มันน่ะ นั่นน่ะอาแปะมาแล้ว โจ๊ะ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  หมุนซ้ำอีกโจ๊ะโจ๊ะ เพลงกำลังจะซึ้งเลย
ฉันควรละอายใจบ้างภาพความทรงจำเดี๋ยวจะไม่หายตราบใดที่เราไม่ตายไปข้างภาพเธอยังวนอยู่ภายในบ้านเป็นสีเป็นสันรวดดายในบ้าน
เอาแปะลงเฉย มา
ฉันอาจวุ่นวายไปบ้างจู้จี้จุกจิกทำตัวควายๆไปบ้างสิ่งที่อยากลืมแต่ทำไมฉันจดจำและก็เพลงโปรดของเธอฉันมากลับไปกดฟังสิ่งที่เราสร้างวันนี้กลับต้องหมดกันไม่มีดวงกับความรักมันช่างน่าตลกจังและไอ้สิ่งที่ฉันพูดไม่ได้พูดเพื่อกดดันจุดหมายปลายทางของเราไม่บรรจบกันหายใจเข้าออกไม่กี่รอบก็หมดวันด้วยความรักของเราสองของเป็นฉันที่
ตัวควายไปบ้าง
ยัง
ยัง
จบมัน
ทรมาน
ทรมาน
กับ
กับ
การที่
การที่
ลืมเธอไม่ไหว
ลืมเธอไม่ไหว
เจ็บช้ำเจียนตาย
เจ็บช้ำ เจียนตาย
ก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉัน
ข้างเธอไม่ฉัน
ไง
ไง
กอดที่เธอฝันคงดีกว่าที่กอดฉันไม่อยากจะร้องไห้
ไม่อยากจะร้อง ไห้มากกว่านั้น
มากกว่านั้นแค่หยุดน้ำตาแทบไม่ไหว
แค่หยุดน้ำตาแทบไม่ไหว แปะมาหน่อยแปะมาหน่อยเชิบเชิบหน่อยแล้วเออ เอาอะไรเข้าเนี่ยเอา มาไงเนี่ยโอ้โห เกินไปมุย วัยรุ่นกำลังฮิตกันเลยนะ มา หมุนต่อ 80 หมุนจะได้อะไรบ้าง
ยังทร มาน กับการที่
กลับมาแปะสูตรใหม่
ลืมเธอไม่ไหว เจ็บช้ำเจียนตาย
มังกรมังกรทอง
ก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉัน
มีเงินมีทองตลอดป
ไง กอดีที่เธอฝันคงดีกว่าที่กอดฉัน
แปะไหนมังกรทองมาอีกแล้ว
ไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านั้นแค่หยุดน้ำตาทรมาน
เอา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 แปะมาอีกแล้วเอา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 โจะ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 เร็ว
การที่ ลืมเธอไม่ไหว
อ่า
เจ็บช้ำเจียนตาย
โจะไปหนึ่งทีปึ้ม 1,600 โจะโจะโจะ
ก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉันไง
โจะอีกโจะอีกหนึ่งทีครับโอ้โห
กอดที่เธอฝันคงดีกว่าที่กอดฉันไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านั้นแค่หยุดน้ำตาแทบไม่ไหว
โจะเลยโจะเลย ปึ๊บ 80หมุนมันต้องได้บ้างแล้ววะเออ เอาแปะเต็มหน้าจอไปหนึ่งทีดิ อ่า อ่า สนใจลิงก์ด้านบนเลยนะครับใครที่สนใจนะลิงก์ด้านบนเลยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมไปถามแอดมินนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้มาเป็นแค่แนวทางในการเล่น มาอีกแล้ว360 บาทครับผม วันนี้มีโปรโมชั่นครับฝาก100รับ50นะครับ ยุทธใหม่แตกง่ายได้จริงครับฝากถอนออโต้ บอกแค่นี้แหละ ลิงก์ด้านบน นะอาแปะมาอีกละ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะหนึ่งทีหน่อยเร็วโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะโอ้โห ไม่เข้า528 บาทครับ
หรือจะมีคนทำใจเธอเปลี่ยน ให้ทำยังไงกับใจที่เปลี่ยน
17 นาทีครับ ไปหมุนไป
บางครั้งบางที่ฉันก็รู้สึกได้ว่าเธอไม่ไหวหรือเปล่าแต่บางที่เธอก็ต้องเข้าใจไว้คนอย่างฉันไม่เคยต้องการอะไร
ไปอีก 30หมุนนะครับ
ธรรมดาไม่มีกำลังภายใน
เอาแปะโจ๊ะมาแล้วโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ เอาโจ๊ะเร็วโจ๊ะโจ๊ะหนึ่งทีครับโจ๊ะหนึ่งทีหมุนฟรีอีกหนึ่งครั้งครับไปเอาไม่ได้หมุนวะ โอ้ เบิ้ม300สวย โอ้โจ๊ะแล้วโจ๊ะโจ๊ะโอ้โห104 บาท
แต่ฉันยังจำได้ดีกินแต่
รอลุ้นแค่อาแปะเต็มหน้ากระดานครับตอนนี้ มาอาแปะเข้าเต็มหน้ากระดานมันจะเป็นยังไงครับมันโจ๊ะมันจะจืดขนาดไหน
ถึงมันจะกลายเป็นเรื่องที่แค่เคย วันที่ฉันลาแต่เขามาปลอบมาโยนแก้มของเธอมันเลยดึงสาโคตรตอนนี้ฉันอยากจะกอดเธอ
สวยไปได้ดีไปดีครับไปดี
เธอก็ยังคิดเหมือนกันหรือเปล่าเนาะภาพตอนที่เธอไปมองข่าวของจับแกเรามายก
เดินดีเดินดีอยู่เดินดีอยู่
จริงๆเธอควรจะหายถึงถูกต้องนี่ฉันแทบจะไปไม่ถูกอ๋อ รู้สึกแค่ว่าใครไม่อยู่เนาะอยู่บอกว่าจะไปถึงสุดยอดฉันไม่ดีมันใครคนอื่นหรอกแต่ว่าตัวเธอทำไมไม่อยู่เนาะแต่บางทีเธอก็ต้องเข้าใจ
มาอีก5 นาทีอีกสัก30หมุนรอบท้ายไป ได้ก็ได้เสียเสียผม ย้ำอีกทีใครที่สนใจลิงก์ด้านบนเลยนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นฝาก100รับ50นะ ยุทธใหม่แตกง่ายนะเฮียแนะนำยุทธใหม่แตกง่าย มีแอดมินบริการ24 ชั่วโมง ฝากถอนออโต้ ไม่เกิน1 นาทีตังค์ก็เข้าอ่ะ
ถึงมันจะกลายเป็นเรื่องที่แค่เคย วันที่ฉันลาได้เข้ามาปลอบมาโยนแก้มของเธอมันเลยดึง
โอ้โหวันนี้ทรงจะไม่รุ่งว่ะ
ตอนนี้ฉันอยากจะกอดเธอมากๆเลย
โอ้โห แปะบ้าบอเลยแตกยากจัดเลย เบิ่ม เบิ่มมา 300 กว่าบาท หมดไปเป็นพัน <laughs> สุดยอด โบ๊ะ กูได้โบ๊ะแทนคืนนี้หัวแตกอีก โบ๊ะ เอาอีก10 ทีเอาแถมให้เอา อีก4 นาทีสุดท้ายเอาไป โจ๊ะเลย โจ๊ะเลยเร็วโอ้โจ๊ะโอ้โจ๊ะ
ยอมขอบตาดำเพราะตามันหันไปเห็นแชทเธอตอนดึกยังอ่อนไม่นอนรักเธอเมื่อไรกันนะเราจะได้เจอ โรคมันช่างวุ่นวายฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนดึกอยากขอกลัวนอนละเมอให้เธอกล่อมนอนกอดนอนชะเอยอยากวันต้องยันเช้านะตื่นมาแล้วมันก็น่าจะบ่ายสองเมื่อก่อนนะมีสาวๆรอบตัวคอยรายล้อมตอนนี้นะพร้อมแล้วที่ฉันจะมีเธอเราแวงโควิดนะบางทีก็มีเบลอคิดถึงเชียงรายเป็นฉากเป็นตอนบางทีคิดถึงสกลนครอย่าเพิ่งนอนนะคะเชียงใหม่อย่าเพิ่งมีใครนะคะเมืองเลย
คิดถึงนะครับคนเก่งของพี่
คนก็ตึงหาตัวขันนา พี่วังเวิร์ดน้องนา คิดย้อนขอบตาดำเพราะตามันหันไปเห็นแชทเธอตอนดึกยังอ่อนไม่นอนรักเธอเมื่อไหร่กันนะเราจะได้เจอ โรคมันช่างวุ่นวายฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนดึกอยากขอกลัวนอนละเมอให้เธอกล่อมนอนกอดหมอนชะเอยอยากผ่อนบางนะแค่โทรมาถ้ามีอะไรฉันช่วยยินดีเสมอว่าเธอยังสาวยังสวยด้วยความรักฉันคอยดูแล
แค่นี้นะเจอกันใหม่พรุ่งนี้
ดูแทน
4 ทุ่มครึ่ง
กับเธอจนเบลอยันเช้าถ้า
พรุ่งนี้ยังมีแจก
กันในนั่งดูจันเจ้า
วันนี้ก็แค่นี้
เจ้าอย่าพึ่งเฝ้าหักเจ้า
ใครสนใจก็
ให้เธอเป็นดาว
คิดถึงนะครับ
ใต้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์
คนเก่งของพี่
คนก็ตึงหาตัวขันนาน พี่วังเวิร์ดน้องนา คิดย้อนขอบตา